เรื่องราวของเมืองอัฆมาตในโมร็อกโกนั้น เปรียบเสมือนการเปิดหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์ ที่ถูกฝังกลบไว้ใต้ผืนทรายและกาลเวลา เมืองนี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางที่คึกคักของการค้าข้ามทะเลทรายซาฮารา พร้อมทั้งเป็นบ้านของราชวงศ์เบอร์เบอร์ที่ทรงพลัง และยังเป็นจุดรวมของวัฒนธรรมที่หลากหลาย ในอดีต เมืองนี้เคยเป็นเมืองโบราณที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ซึ่งมีพ่อค้าจากแดนไกล เดินทางมาพร้อมกองคาราวานอูฐ ที่บรรทุกทองคำ เกลือ และสินค้าอันล้ำค่า นอกจากนี้ยังมีโรงอาบน้ำขนาดใหญ่ที่ผู้คนมาพบปะกัน พระราชวังที่ประดับด้วยศิลปะอันวิจิตร รวมถึงมัสยิดที่สะท้อนความศรัทธา นี่คืออัฆมาต เมืองที่เคยเป็นหัวใจของแอฟริกาเหนือในยุคกลาง แต่กลับถูกทิ้งไว้ให้จางหาย จนกระทั่งโทรศัพท์สายหนึ่ง ได้จุดประกายให้มันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณเดินทางย้อนเวลา ผ่านการค้นพบของนักโบราณคดีและเรื่องราวจากบันทึกโบราณ เพื่อสัมผัสความยิ่งใหญ่ของอัฆมาตในอดีต ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว เมื่อโรนัลด์เมสซีเออร์ นักโบราณคดีที่เพิ่งเกษียณ และมีประสบการณ์ทุ่มเทเวลาหลายปี ในการขุดค้นเมืองซิจิลมาซา ซึ่งตั้งอยู่ที่ขอบเหนือของทะเลทรายซาฮารา ได้รับโทรศัพท์จากเฟรเดริกวรีแลนด์ อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำโมร็อกโก และลูกชายของไดอาน่าวรีแลนด์ บรรณาธิการด้านแฟชั่นชื่อดัง ขณะนั้น วรีแลนด์อาศัยอยู่ในที่ดินใกล้เมืองมาราเกช เมืองที่เต็มไปด้วยสีสันและความคึกคัก โดยเขาได้เล่าด้วยความกังวลถึงซากปรักหักพังเก่าแก่ ใกล้หมู่บ้านคมาต ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าฮัมมัม หรือโรงอาบน้ำในภาษาอาหรับ อย่างไรก็ตาม ซากนี้ตั้งอยู่ข้างโรงฆ่าสัตว์ และดูทรุดโทรมจนถูกทิ้งร้างอย่างน่าเป็นห่วง เนื่องจากวรีแลนด์กลัวว่า มันอาจเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์ที่กำลังจะสูญหายไป จึงขอให้เมซีเออร์มาดูด้วยตัวเอง เมสซีเออร์ไม่รอช้า โดยเขาได้เดินทางไปที่หมู่บ้านคมาตในอีกไม่กี่วัน และเมื่อไปถึงเพียงไม่กี่นาทีของการสำรวจ เขาก็รู้สึกตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรง ตรงหน้าเขาคือโดมหินและอิฐสามอัน ที่โผล่พ้นจากพื้นดินสีแดง ท่ามกลางกองขยะและเศษซาก นอกจากนี้ เขายังสังเกตเห็นเศษเครื่องปั้นดินเผากระจัดกระจายอยู่รอบๆ ซึ่งบ่งบอกถึงยุคกลาง ผมรู้ทันทีว่า นี่น่าจะเป็นซากของเมืองอัฆมาตในยุคกลาง เขาเล่าด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ในฐานะศาสตราจารย์กิตติคุณจากมหาวิทยาลัยมิดเดิลเทนเนสซีสเตท อย่างไรก็ตาม อัฆมาตไม่ใช่เมืองที่ถูกลืมเลือน จนไม่มีใครรู้จัก เนื่องจากชื่อของมันปรากฏในบันทึกโบราณตั้งแต่ศตวรรษที่ เก้าถึงสิบสี่ และยังถูกระบุไว้ในแผนที่สมัยใหม่บางฉบับ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ไม่เคยมีการขุดค้นอย่างจริงจังมาก่อน โดยมีเพียงนักเดินทางในอดีตที่ร่างภาพซากเมือง และนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ที่สำรวจคร่าวๆในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ความตื่นเต้นครั้งนี้ทำให้เมสเซียทิ้งแผนเกษียณของตัวเองไปโดยสิ้นเชิง จึงทำให้เขาตัดสินใจเริ่มโครงการขุดค้นอัฆมาตอย่างจริงจัง โดยร่วมมือกับอับดัลลาฟิลี จากมหาวิทยาลัยชูไอดุกกาลี และโคลเอคาเปล จากมหาวิทยาลัยปารีส เมื่อทีมของพวกเขาเริ่มลงมือขุด สิ่งที่พบทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง เพราะไม่ใช่เพียงแค่โรงอาบน้ำขนาดใหญ่ที่เมสเซียเห็นตั้งแต่แรก แต่ยังมีพระราชวัง มัสยิด บ้านพักหรูหราของผู้มั่งคั่ง ระบบน้ำโบราณ ชิ้นส่วนกำแพงเมือง และสิ่งของโบราณนับพันชิ้น แม้กระนั้น เมืองอัฆมาตโบราณ ซึ่งครั้งหนึ่งอาจครอบคลุมพื้นที่กว่า แปดถึงสิบ ตารางกิโลเมตร ส่วนใหญ่ยังคงฝังอยู่ใต้บ้านเรือนและไรนาของหมู่บ้านขมาตในปัจจุบัน สถานที่นี้มีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ มันเหมือนแหล่งสมบัติที่หายาก ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของสังคมเมืองในยุคกลางของแอฟริกาเหนือที่เราแทบไม่รู้จักเลย คาเปลกล่าวด้วยความมุ่งมั่น การค้นพบนี้มีความหมายยิ่งขึ้นเมื่อทราบว่า ในอดีต โมร็อกโกมักให้ความสำคัญกับโบราณคดีในยุคก่อนประวัติศาสตร์และสมัยโรมันมากกว่ายุคกลาง โดยฟิลี่ ซึ่งดูแลการขุดค้นที่เมืองอิกิลิสในเทือกเขาแอตลาสอีกแห่ง ได้เล่าว่า การขาดบันทึกเครื่องปั้นดินเผาที่ระบุวันที่ได้ในยุคกลาง รวมถึงงบประมาณที่จำกัดและนโยบายอนุรักษ์ที่ไม่ครอบคลุม ส่งผลให้การศึกษาในช่วงนี้เป็นเรื่องยาก อย่างไรก็ดี ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การฝึกอบรมที่ดีขึ้น และกฎหมายอนุรักษ์วัฒนธรรมที่เข้มงวดมากขึ้น ได้จุดประกายให้เกิดโครงการโบราณคดีในยุคกลางมากขึ้น ด้วยเหตุนี้ อัฆมาตจึงกลายเป็นเสมือนหน้าต่างที่เปิดไปสู่อดีตที่ถูกลืม สิ่งที่ทำให้อัฆมาตน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก คือเรื่องราวของชาวเบอร์เบอร์ ซึ่งเป็นกลุ่มคนพื้นเมืองของแอฟริกาเหนือ ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้ก่อนที่ชาวอาหรับจะเข้ามา พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอย่างหลากหลาย โดยบางกลุ่มตั้งรกรากในเทือกเขา ในขณะที่บางกลุ่มเร่ร่อนในทะเลทราย พวกเขารู้จักภูมิประเทศของแอฟริกาเหนืออย่างทะลุปรุโปร่ง และใช้ความรู้นี้ในการควบคุมเส้นทางการค้าข้ามทะเลทรายที่สำคัญ ในยุคนั้น กองคาราวานอูฐที่บรรทุกเกลือ ทองคำ และทาส ได้เดินทางผ่านภูมิประเทศอันโหดร้าย เพื่อเชื่อมโยงยุโรป แอฟริกา และตะวันออกกลางเข้าด้วยกัน จากนั้น อัคมาตก็กลายเป็นจุดศูนย์กลางของความเคลื่อนไหวนี้ โดยเป็นเมืองที่พ่อค้าจากแดนไกลมาพบปะ แลกเปลี่ยนสินค้า และแบ่งปันวัฒนธรรมกัน ชาวเบอร์เบอร์ไม่เคยเป็นกลุ่มที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวในแง่การเมืองหรือวัฒนธรรม เนื่องจากพวกเขามาจากเผ่าต่างๆ ที่มีภาษาและประเพณีของตัวเอง ในตระกูลภาษาแอฟโรเอเชียติก โดยบางกลุ่มนับถือศาสนาดั้งเดิมที่บูชาเทพแห่งดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ในขณะที่บางกลุ่ม นับถือศาสนายูดาห์ คริสตศาสนา หรืออิสลาม ทุกวันนี้ ชาวเบอร์เบอร์และผู้ที่มีเชื้อสายเบอร์เบอร์ ยังคงเป็นส่วนสำคัญของประชากรในโมร็อกโกและแอลจีเรีย โดยเฉพาะในบางพื้นที่ เช่นหุบเขาเขียวขจีรอบอัคมาต ซึ่งชาวเบอร์เบอร์บางเผ่ายังคงใช้ชีวิตแบบดั้งเดิม ผ่านการสร้างบ้านจากดินเหนียวสีแดง การเลี้ยงแพะหรือการสานตะกร้าเพื่อเลี้ยงชีพ วิถีชีวิตนี้จึงเปรียบเสมือนรอยต่อที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน ในศตวรรษที่ เจ็ด เมื่อทายาทของศาสดามูฮัมหมัด ผู้ก่อตั้งศาสนาอิสลาม สร้างราชวงศ์อุมัยยัดจากเมืองดามัสกัส พวกเขาได้บุกโมร็อกโกเพื่อขยายอาณาจักร และด้วยความช่วยเหลือของชาวเบอร์เบอร์ จึงสามารถพิชิตสเปนตอนใต้ และจัดตั้งดินแดนอัลอันดาลุส ซึ่งเป็นดินแดนของชาวอาหรับ แม้ว่าชาวเบอร์เบอร์ในโมร็อกโกจะรับอิสลาม แต่ในปี เจ็ดร้อยสี่สิบ พวกเขาก็ได้ก่อกบฏต่อราชวงศ์อุมัยยัด เพราะไม่พอใจการเก็บภาษีที่ไม่เป็นธรรม และการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มชาติพันธุ์อื่น นอกจากชาวอาหรับ การกบฏครั้งนี้ทำให้แอฟริกาเหนือตะวันตกกลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของเผ่าพื้นเมืองที่เป็นอิสระ ทว่า อิสลาม ภาษาอาหรับ และวัฒนธรรมอาหรับ ยังคงหยั่งรากลึกในโมร็อกโกและในหมู่ชาวเบอร์เบอร์ ซึ่งต่อมาได้ก่อตั้งราชวงศ์อัลโมราวิด ราชวงศ์อิสลามที่ไม่ใช่ชาวอาหรับแห่งแรกของโมร็อกโก เมื่อราชวงศ์อัลโมราวิดก้าวขึ้นสู่อำนาจในศตวรรษที่ สิบเอ็ด อัคมาตซึ่งขณะนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของเผ่าเบอร์เบอร์อีกกลุ่ม ได้กลายเป็นเมืองสำคัญที่สุดในโมร็อกโกตอนใต้ ตามคำกล่าวของเมสซีเยอร์ และราชวงศ์อัลโมราวิดได้เลือกเมืองนี้เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของพวกเขา อย่างไรก็ตาม ชื่อของอัคมาตปรากฏครั้งแรกบนเหรียญเงินในปี แปดร้อยสิบ สิบสี่ ซึ่งระบุว่า เมืองนี้เป็นสถานที่ผลิตโดยราชวงศ์อีดริซิด ราชวงศ์อิสลามพื้นเมืองแห่งแรกของโมร็อกโก ราชวงศ์นี้ก่อตั้งขึ้นในปี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า โดยอีดริสที่หนึ่ง ผู้สืบเชื้อสายจากศาสดามูฮัมหมัด เขาได้หนีมาที่โมร็อกโก หลังจากการนำกบฏที่ล้มเหลวในคาบสมุทรอาหรับ ต่อราชวงศ์อับบาซิด ซึ่งปกครองตะวันออกกลางในขณะนั้น เมื่อมาถึงแอฟริกาเหนือ อีดริสได้แต่งงานกับหญิงสาวจากเผ่าอาวาราบา และกลายเป็นผู้นำของชาวพื้นเมือง จากนั้นเขาได้ก่อตั้งเมืองเฟส ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าบนฝั่งแม่น้ำจาวฮาในโมร็อกโกตอนเหนือ ต่อมา เมืองนี้กลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ที่ดึงดูดผู้อพยพที่พูดภาษาอาหรับจากสเปน จากเมืองเฟส ราชวงศ์อีดริซิดสามารถควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของแอลจีเรียและโมร็อกโกในปัจจุบันได้ ทว่า สิ่งนี้ทำให้เกิดความขัดแย้งกับกาลิบอับบาซิดฮารูนอัลราชิด ซึ่งส่งคนไปวางยาพิษอีดริสในปี เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อมาอีดริสที่สอง บุตรชายของเขาขึ้นครองอำนาจและปกครองต่อ โดยให้ความสนใจกับพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ทางตอนเหนือของทะเลทรายซาฮารา รวมถึงอัคมาต ซึ่งในตอนนั้นยังเป็นเพียงชุมชนเกษตรกรรมเล็กๆ แต่ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการค้าข้ามทะเลทราย ที่กำลังเติบโตเป็นเครือข่ายกองคาราวานอูฐที่ขนส่งเกลือ ทองคำ และทาส ระหว่างยุโรป แอฟริกา และตะวันออกกลาง บันทึกแรกที่กล่าวถึงอัคมาตในฐานะเมือง ปรากฏในงานเขียนของนักภูมิศาสตร์ในศตวรรษที่ เก้า คืออมัดอัลยาคูบี ซึ่งบรรยายว่า อัคมาตเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์รอบแม่น้ำอูริกา ที่เหมาะสำหรับการทำเกษตรกรรม นอกจากนี้ ในปี เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นักภูมิศาสตร์ชาวอาหรับอิบฮาวคาวได้บันทึกว่า อัคมาตเป็นสถานที่ที่มีสินค้าที่เข้าและออก และจัดให้เป็นเมืองสำคัญควบคู่ไปกับเมืองเฟส การค้าที่ผ่านเมืองอย่างอัคมาตเป็นหัวใจของเศรษฐกิจโลก แคทเธอรีน บิกฟอร์ด เบอร์ซ็อก รองผู้อำนวยการฝ่ายภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์บล็อก แห่งมหาวิทยาลัยนอร์ทเวสเทิร์นกล่าว นอกเหนือจากสินค้าแล้ว การค้ายังนำพาแนวคิดต่างๆ การแพร่กระจายของอิสลาม รวมถึงสไตล์ศิลปะและสถาปัตยกรรม และเชื่อมโยงภูมิภาคที่แตกต่างกันทางวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน หลังจากการเสียชีวิตของอีดริสที่สอง ราชวงศ์อีดริซิดได้แตกแยกเป็นรัฐเล็กๆหลายรัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งรัฐเหล่านี้ปกครองโดยทายาทที่ได้ผสมผสานเข้ากับสังคมเบอร์เบอร์ผ่านการแต่งงานและการผสมผสานทางวัฒนธรรม โดยอัคมาตในขณะนั้น ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐหนึ่งที่อยู่ภายใต้การปกครองของเผ่าเซนาตา ซึ่งเป็นหนึ่งในเผ่าแรกที่ยอมรับอิสลาม และกลายเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นของราชวงศ์อีดริซิด ตามบันทึกที่น่าสนใจของนักประวัติศาสตร์ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด อัลบักรี เมืองนี้มีประชากรที่มั่งคั่งและเจริญรุ่งเรือง ถึงขนาดที่สามารถฆ่าวัว หนึ่งร้อย ตัวและแกะ หนึ่งพัน ตัวสำหรับตลาดประจำสัปดาห์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงามทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้ เมืองยังสามารถผลิตเหรียญทองของตัวเองได้อีกด้วย ซึ่งบ่งบอกถึงความมั่นคงทางการเงินและความเป็นอิสระทางการค้า ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเอ็ด ทางตอนใต้ของเทือกเขาแอตลาส ในทะเลทรายซาฮาราตะวันตก ยายาอิบอิบราฮิม ผู้นำที่มีอิทธิพลของสมาพันธ์เผ่าซานฮาจา ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองและเศรษฐกิจของเผ่าเซนาตา ได้กลับจากการแสวงบุญที่นครเมกกะ ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่จะส่งเสริมและปฏิรูปการปฏิบัติศาสนาอิสลาม ให้เคร่งครัดและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นในหมู่เผ่าของเขา ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว รู้เรื่องศาสนานี้เพียงเล็กน้อยจากพ่อค้าคาราวานที่ผ่านไปมาเท่านั้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางศาสนาและการเมืองนี้ เขาจึงขอความช่วยเหลือจากอับดัลลาอิบยาซิน นักปราชญ์ทางศาสนาจากเผ่าอื่นในสมาพันธ์ เพื่อรวมกลุ่มเผ่าต่างๆเข้าด้วยกัน ภายใต้หลักการทางศาสนาที่เข้มงวด และตั้งเป้าหมายในการควบคุมเส้นทางการค้าข้ามทะเลทรายที่มีกำไรมหาศาล สมาพันธ์ที่เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจทางศาสนานี้ ได้กลายเป็นราชวงศ์อัลโมราวิด ซึ่งชื่อแปลว่ารวมกันเพื่อพระเจ้า และสะท้อนถึงอุดมการณ์ทางศาสนาที่เป็นรากฐานของการก่อตั้ง ต่อมาในปี หนึ่งพันห้าสิบสี่ อัลโมราวิดได้เริ่มขยายดินแดนอย่างจริงจัง โดยสามารถพิชิตเมืองสำคัญอย่างซิจิลมาซาและคูมบีซาเล ในมอริเตเนีย ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญ และในปี หนึ่งพันห้าสิบแปด พวกเขาได้เอาชนะเผ่าเซนาตาที่ปกครองอัคมาตอยู่ เข้ายึดครองเมืองที่เจริญรุ่งเรืองแห่งนี้ และประกาศให้เป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ เมื่ออัลโมราวิดเข้ามาถึงอัคมาตในศตวรรษที่ สิบเอ็ด พวกเขาพบว่าเมืองนี้ได้พัฒนาและเจริญรุ่งเรืองอย่างมากแล้ว การขุดค้นที่พิถีพิถันของทีมเมสซีเออร์ได้เผยให้เห็นหลักฐานที่น่าตื่นตาตื่นใจว่า เมื่อประมาณหนึ่งศตวรรษก่อน ชาวเมืองได้สร้างโรงอาบน้ำขนาดใหญ่ที่มีความซับซ้อนทางสถาปัตยกรรมสูง ประกอบด้วยสามห้องหลัก ได้แก่ ห้องเย็น ห้องอุ่น และห้องร้อน ซึ่งเลียนแบบรูปแบบของโรงอาบน้ำโรมัน ที่พบได้ทั่วไปในแอฟริกาเหนือและสเปนตอนใต้ แสดงให้เห็นถึงการรับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอารยธรรมต่างๆ นอกจากห้องอาบน้ำหลักแล้ว ยังมีห้องต้อนรับที่งดงาม ซึ่งมีโดมสูงและสระน้ำรูปแปดเหลี่ยมที่วางอยู่ตรงกลางเพื่อต้อนรับผู้มาเยือน รวมถึงห้องน้ำที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน และห้องแต่งตัวที่สะดวกสบาย แม้ว่าโดมเหนือห้องต้อนรับจะไม่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน เนื่องจากการผุพังตามกาลเวลา แต่ห้องโถงหลักทั้งสามห้องยังคงอยู่ในสภาพที่ดีพอสมควร ทีมงานพบพื้นหินที่ยังคงความสวยงามและผนังที่ยังคงปกคลุมด้วยปูนขาวละเอียด รวมถึงประตูโค้งที่มีงานอิฐตกแต่งอย่างประณีต เชื่อมต่อระหว่างห้องต่างๆ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างก่อสร้างที่เชี่ยวชาญ เมสซีเออร์ได้ระบุด้วยความภาคภูมิใจว่า นี่คือโรงอาบน้ำยุคกลางที่ใหญ่ที่สุดในโมร็อกโก และเป็นหนึ่งในโรงอาบน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอิสลามตะวันตก ซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญและความเจริญรุ่งเรืองของอักมาตในยุคนั้น ทีมงานยังได้ขุดค้นกลุ่มอาคารพระราชวังขนาดใหญ่ ที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต โดยพบผนังที่ตกแต่งด้วยลายดอกไม้ที่แกะสลักในปูนปั้นอย่างประณีต รวมถึงเครื่องปั้นดินเผาแบบคูเอดาเซกา ซึ่งเป็นสไตล์ที่มีสีสันสดใสจากแคว้นอันดาลูเซียในสเปนตอนใต้ ที่เป็นที่รู้จักกันดี ก่อนหน้านี้นักวิชาการเคยสันนิษฐานว่า เครื่องปั้นดินเผาแบบนี้ถูกนำเข้ามาในแอฟริกาเหนือจากภายนอก แต่ที่อัคมาตทีมงานได้พบหลักฐานสำคัญครั้งแรก ว่าเครื่องปั้นดินเผาแบบนี้น่าจะมีการผลิตในท้องถิ่น เนื่องจากพบชิ้นงานที่บกพร่องและยังไม่เสร็จสมบูรณ์ กระจัดกระจายอยู่ในบริเวณต่างๆ ซึ่งเมสซีเดอร์เชื่อมั่นว่าไม่น่าจะถูกนำเข้าจากที่อื่น คุณคงไม่นำเข้าชิ้นงานที่ยังไม่สมบูรณ์หรือมีข้อบกพร่อง เขากล่าวด้วยความมั่นใจ คุณภาพของเครื่องปั้นดินเผาเหล่านี้บ่งชี้ว่า อัคมาตน่าจะมีช่างฝีมือที่มีความเชี่ยวชาญจำนวนมาก นอกเหนือไปจากพ่อค้าที่เดินทางไปมาในเส้นทางการค้าข้ามทะเลทราย พระราชวังแห่งนี้น่าจะเป็นที่พำนักของบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีอิทธิพลที่สุดของเมือง คือเซนับอันนัฟซาวียา ลูกสาวของพ่อค้าชาวตูนิเซีย ที่ประสบความสำเร็จและตัดสินใจตั้งรกรากในอัคมาต เซนับได้แต่งงานกับผู้ปกครองเมืองถึงสามคน รวมถึงผู้ว่าการอัลโมราวิดสองคน และกลายเป็นหนึ่งในสตรีที่โดดเด่นและมีอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์อิสลามยุคกลาง ผู้หญิงคนนี้โดดเด่นด้วยความงามและความมั่งคั่งอย่างน่าทึ่ง เธอมีคุณธรรมที่น่าสรรเสริญและจิตใจที่เป็นเอกลักษณ์ อิบอิดารี นักประวัติศาสตร์และนายกเทศมนตรีเมืองเฟสในศตวรรษที่ สิบสอง ได้เขียนไว้ แหล่งข้อมูลภาษาอาหรับหลายแห่ง ได้ยกย่องเซนับว่าเป็นวีรสตรีของอัลโมราวิด และให้เครดิตเธอในความสำเร็จของราชวงศ์ในการพิชิตบางส่วนของแอฟริกาเหนือและสเปน รวมถึงการควบคุมเส้นทางการค้าทองคำที่มีกำไรมหาศาล ฟาติมะรอชี นักประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมูเลอิสมาอิลอธิบายว่า สตรีชั้นสูงมีส่วนร่วมในทางการเมืองและส่งเสริมวัฒนธรรมอย่างแข็งขันในสมัยราชวงศ์อัลโมราวิด และเซนาบ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของระดับความเป็นอิสระและอิทธิพลที่สตรีในชนชั้นปกครองมีในยุคนั้น ใกล้กับพระราชวัง ทีมงานได้ขุดค้นพบซากมัสยิดโบราณ ซึ่งในปัจจุบันเหลือเพียงฐานของเสาที่ทรุดโทรม ส่วนของมิรอบ หรือช่องสำหรับสวดมนต์ที่ชี้ทิศทางไปยังเมกกะ และชิ้นส่วนวัสดุก่อสร้างที่ตกแต่งด้วยโองการจากคัมภีร์อัลกุรอานและลายดอกไม้ และเรขาคณิตที่คล้ายกับที่พบในพระราชวัง เมสซีเยอร์เล่าว่า ในตอนแรก เขาสงสัยว่า เสาของมัสยิดน่าจะถูกรื้อถอนและนำไปใช้ในการก่อสร้างที่อื่น แต่ในปี สองพันสิบสี่ เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงได้เกิดขึ้น เมื่อทีมก่อสร้างในท้องถิ่นที่ได้รับมอบหมายให้ติดตั้งเสาไฟถนน ต้องขุดถนนสมัยใหม่ที่ตัดผ่านพื้นที่โบราณ พวกเขาได้พบกำแพงของมัสยิดและซากเสาสี่ต้น ที่จัดเรียงเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างเป็นระเบียบ พื้นปูด้วยกระเบื้องตกแต่งที่สวยงาม และตรงกลางมีซากอ่างหินรูปดอกไม้สีดำที่แตกหัก แต่ยังคงความงดงาม ซึ่งน่าจะใช้สำหรับล้างร่างกายตามพิธีกรรมก่อนสวดมนต์ อ่างลึกลับนี้ได้ถูกกล่าวถึงในงานเขียนของอิบอัลคอติบ นักประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงจากเมืองกรานาดาในสเปน ผู้ได้เยือนอัคมาตในปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เขาได้บรรยายไว้ว่า อ่างนี้ดูเก่าและสึกหรอจากการใช้งาน แสดงให้เห็นว่าถูกใช้มานานหลายศตวรรษ ซึ่งน่าจะย้อนไปถึงสมัยอัลโมราวิด หรือแม้กระทั่งก่อนหน้านั้น การค้นพบนี้ทำให้เราทุกคนตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เพราะความพิเศษหรือความหายากของชิ้นนี้เท่านั้น แต่เพราะมันเป็นวัตถุชิ้นเดียวในอัคมาตที่ถูกกล่าวถึงโดยชัดเจนในเอกสารประวัติศาสตร์ มันหายากมากที่หลักฐานทางโบราณคดีจะสอดคล้องและตรงกันกับหลักฐานในเอกสารเขียน การค้นพบนี้ทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่เคยมีอยู่ที่นี่ รู้สึกถึงลมหายใจของมนุษย์ที่เคยอาศัยอยู่ในสถานที่นี้เมื่อกว่า หกร้อย ปีก่อน และสามารถสัมผัสได้ถึงความเป็นจริงของอดีตที่เคยคิดว่าสูญหายไปแล้ว คาเปล กล่าวด้วยความภาคภูมิใจ หลักฐานเพิ่มเติมของความยิ่งใหญ่ของมัสยิด มาจากรางหินที่แกะสลักอย่างประณีตบนพื้น ซึ่งใช้สำหรับเลื่อนมินบาร์ หรือธรรมาสน์ที่อิหม่ามใช้เทศนาในวันศุกร์ ออกจากตู้เก็บของที่ใช้เก็บรักษาในวันธรรมดา คาเปลเชื่อมั่นว่า อัลโมราวิดอาจได้สร้างอาคารใหม่บางส่วน รวมถึงกลุ่มพระราชวังที่งดงาม เพื่อแสดงความแตกต่างจากผู้ปกครองก่อนหน้า และยืนยันอำนาจและความชอบธรรมของตน อย่างไรก็ตาม เพียงแค่หนึ่งทศวรรษหลังจากการพิชิตเมือง อัลโมราวิดได้ตัดสินใจว่า พวกเขาต้องการเมืองหลวงใหม่ที่เหมาะสมกว่า เมสเซียคิดว่า เนื่องจากพวกเขามีต้นกำเนิดมาจากทะเลทราย พวกเขาไม่ได้รู้สึกปลอดภัยในอักมาตที่ถูกล้อมรอบด้วยเนินเขาแอตลาสถึงสามด้าน ซึ่งอาจเป็นจุดซุ่มซ่อนของศัตรู และแล้วในปี หนึ่งพันหกสิบสอง พวกเขาก็ได้ตัดสินใจย้ายไปเกือบ สามสิบ กิโลเมตรทางทิศเหนือ ตั้งเต็นท์บนที่ราบกว้าง และเริ่มต้นการสร้างเมืองมาราเกชขึ้นใหม่ เมืองใหม่นี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ราบเรียบและเปิดโล่ง ทำให้สามารถมองเห็นศัตรูที่เข้ามาได้ง่ายจากทุกทิศทาง หลักฐานบางส่วนจากยุคแรกของมาราเกช เช่นมินบาไม้ที่ตกแต่งอย่างวิจิตรประณีต และโถงล้างร่างกายที่มีเพดานหินแกะสลักลายเรขาคณิตอย่างวิจิตร แสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างระดับสูงที่อัลโมราวิดได้นำมาใช้ในการก่อสร้าง เมสซีเดอร์เชื่อว่า อัคมาตเป็นต้นแบบสำคัญของมาราเกช โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อ่างชำระล้างในมาราเกชและอัคมาตมีความคล้ายคลึงกันอย่างน่าสนใจ เมื่อมาราเกชได้กลายเป็นจุดแวะที่สำคัญของกองคาราวานข้ามทะเลทราย อัคมาตเริ่มสูญเสียความสำคัญและบทบาททางเศรษฐกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้ว่าราชวงศ์อัลโมราวิดจะยังคงมีสมาชิกอาศัยอยู่ที่นั่น แต่ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กลุ่มเบอร์เบอร์อีกกลุ่มจากเทือกเขาแอตลาสที่เรียกว่าอัลโมฮัดได้โจมตีมาราเกชอย่างรุนแรงและยุติราชวงศ์อัลโมราวิดลง ทว่า อัคมาตยังคงอยู่รอดและดำรงอยู่ต่อไปอีกอย่างน้อย สองร้อย ปี ในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นักภูมิศาสตร์ที่มีชื่อเสียง อัลอิดรีซีได้เขียนว่า ชาวอัคมาตยังคงเป็นพ่อค้าที่มั่งคั่งและร่ำรวย ซึ่งเดินทางไปยังดินแดนซูดานด้วยอูฐจำนวนมากที่บรรทุกสินค้ามหาศาล ทีมของเมสเซียได้พบวิลล่าหรูหรา ที่มีสระน้ำสะท้อนและพื้นกระเบื้องโมเสกสีน้ำเงิน เทา และขาวที่สวยงามจากช่วงเวลานี้ มีหลักฐานชัดเจนว่า บ้านเหล่านี้ได้รับการดูแลรักษาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องจนถึงปลายศตวรรษที่ สิบสี่ แต่ทั้งหลักฐานทางโบราณคดีและเอกสารประวัติศาสตร์ได้ระบุว่า อัคมาตซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่สำคัญเป็นเวลายาวนานถึง ห้าร้อย ปี ในที่สุดก็กลายเป็นเพียงชุมชนเกษตรกรรมธรรมดาอีกครั้ง พระราชวังที่เคยรุ่งโรจน์ถูกทิ้งร้างและปิดประตูในปลายศตวรรษที่ สิบสี่ และโรงอาบน้ำที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญก็ถูกเลิกใช้งาน เมสเซียได้พบถาดสำหรับตากดินเหนียวและวัตถุดินเผาที่เผาไม่สมบูรณ์ กระจัดกระจายอยู่ในโรงอาบน้ำ แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกเปลี่ยนไปใช้เป็นโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาแบบง่ายๆ ลูอิสเดลมามอนกาวาจาว นักเดินทางชาวสเปนในศตวรรษที่ สิบห้า ได้เขียนไว้ว่า เมื่อเขาเยือนอัคมาตวิลล่าที่ครั้งหนึ่งเคยหรูหราและโอ่อ่า ถูกครอบครองโดยนักพรตซูฟีที่ใช้เวลาทั้งวันทำงานในสวน ทำเครื่องปั้นดินเผาแบบง่ายๆเพื่อการดำรงชีพ และรวมตัวกันที่มัสยิดเพื่อสวดมนต์และศึกษาศาสนา ซึ่งเป็นภาพที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากความรุ่งเรืองในอดีต ทุกวันนี้ หมู่บ้านขมาตยังคงคึกคักด้วยชาวเบอร์เบอร์ที่จัดตลาดใหญ่ทุกวันศุกร์ ซึ่งเกษตรกรขายสัตว์มีชีวิตและผลผลิต และผู้คนจากเมืองเบอร์เบอร์อื่นๆในภูมิภาคเดินทางมาด้วยรถบัส รถยนต์ และลา ผู้คนที่นี่ยังคงพูดภาษาทามาซิก ซึ่งเป็นภาษาเบอร์เบอร์ที่ใกล้สูญพันธุ์ และรัฐบาลโมร็อกโกได้ยอมรับอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางการฟื้นฟูอัตลักษณ์ของชาวเบอร์เบอร์ นอกเหนือจากซากปรักหักพังแล้ว อีกหนึ่งร่องรอยของบทบาทของชาวเบอร์เบอร์ในอดีตของอักมาตคือสุสานที่มีโดม ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ฝังศพของมูฮัมหมัดอิบอับบาดอัลมุตมิด กวีและกษัตริย์ชาวอาหรับชื่อดังจากเมืองเซวีในอัลอันดาลุส ซึ่งอัลโมราวิดจองจำไว้ในอักมาตหลังจากพิชิตอาณาจักรของเขา อาคารนี้เตือนใจผู้คนว่า หมู่บ้านที่ดูเรียบง่ายแห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยดึงดูดผู้นำที่ทรงอำนาจ และนักปราชญ์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในภูมิภาค ทั้งศัตรูและมิตร เรื่องราวของอัคมาตนอกจากจะเป็นการค้นพบโบราณวัตถุแล้ว ยังเป็นการเปิดเผยประวัติศาสตร์ของเมืองที่เป็นศูนย์กลางของการค้า วัฒนธรรม และอำนาจในยุคกลางด้วย การขุดค้นของเมสซีเรอร์และทีมงานของเขา ได้นำพาเรากลับไปสู่อดีตที่รุ่งเรืองของราชวงศ์เบอร์เบอร์และการค้าข้ามทะเลทราย และแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายและความซับซ้อนของสังคมในแอฟริกาเหนือ เมืองอัคมาตอาจสูญเสียความยิ่งใหญ่ไปเมื่อหลายศตวรรษก่อน แต่ซากปรักหักพังและเรื่องราวของมัน ยังคงเล่าขานถึงมรดกของชาวเบอร์เบอร์และความสำคัญของเมืองนี้ในประวัติศาสตร์โลก การเดินทางของอัคมาตจากเมืองเกษตรกรรมเล็กๆ สู่ศูนย์กลางการค้าที่รุ่งเรือง และกลับมาเป็นหมู่บ้านเงียบสงบ เป็นเหมือนวงจรชีวิตของเมืองที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย จากการเป็นจุดหมายของกองคาราวานที่เต็มไปด้วยทองคำและเกลือ สู่การเป็นที่พำนักของนักพรตที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย